รถยนต์ New Suzuki Swift Power You Up
มึงรู้ได้ไง
ก็พ่อกูรู้จักกับพ่อมึงไง กูเลยรู้ว่าที่โรงงานพ่อมึงไฟไหม้วันนั้นน่ะ มึงจงใจวางเพลิง
เกี่ยวเชี่ยอะไรวะ นี่มันคนละประเด็นกันเลยนะเว้ย
เพื่อนๆจะได้รู้สันดานมึงไง ว่าคนอย่างมึงมันไว้ใจไม่ได้
ที่กูทำไปกูมีเหตุผลของกู มึงอย่ามาเสือกได้ปะไอ้โรงงานนั่นทำคนตายไปตั้งเยอะแต่ที่กูเผามันทิ้งมันก็ถูกต้องแล้วเว้ยมันเป็นไปไม่ได้นะพ่อกับการที่จะให้คนงานทำให้เสร็จภายในไม่กี่วันมันเยอะเกินไป
นี่แกจะบ่นแกจะโวยวายไปให้มันได้อะไรวะให้ยิน
ก็ถ้าพ่อมัวแต่สั่งแบบเนี้ยให้พวกเขาทำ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 กันไปพวกเขาก็จะตายกันหมดนะพ่อ
โอ้ยมันจะตายบ้าตายบออะไรวะไก่แค่เย็บผ้าเนี่ยงานมันต้องรีบทำรีบส่งถ้าทำไม่ทันแล้วก็ขาดรายได้สิวะ
แต่พวกเขาไม่ไหวกันแล้วนะพ่อหลายวันมานี้ก็พวกเขาก็ป่วยกันไปหมดแล้วอ่ะอย่างน้อยให้พวกเขาพักสักหน่อยก็ยังดีป่ะ
ไอ้ยินถ้าในอนาคตแกต้องสืบทอดโรงงานต่อจากฉันเนี่ยนะแกต้องหัดมองภาพรวมสิวะมองผลลัพธ์ก้อนใหญ่ไม่ใช่เอาเวลาไปสนใจเรื่องบ้าๆบอๆอย่างนี้
ไอ้โรงงานแบบเนี้ยใครมันจะไปอยากได้วะพ่อ
โหโรงงานกูเนี่ยคนอื่นเขาอยากจะได้แทบเป็นแทบตายแต่นี่มึงลูกชายคนเดียวของกูเสือกไม่คิดจะสนใจ
เพราะพ่อมันโลภไงพ่อไม่อยากให้เงินของตัวเองไหลไปอยู่ที่คนอื่นไง
ไอ้เย็นนี่กูพ่อมึงมึงพูดกับพ่อมึงแบบนี้ได้ไงขอกูเตือนความจำหน่อยมึงมีทุกวันนี้ได้ก็เพราะกู
เอะอะอะไรพ่อก็เอาแต่ทวงบุญคุณแต่พ่อเคยถามผมสักคำบ้างไหมว่าผมอยากเกิดมาหรือเปล่า
ไอ้นั่นละคน
แต่สุดท้ายพ่อก็ไม่ยอมหยุดทางเดียวที่กูจะทำได้ก็คือเผาแม่งทิ้ง
โถ นี่มึงทำตัวเป็นฮีโร่ด้วยการเผาโรงงานพ่อตัวเองเนี่ยนะ แม่งฟังไม่ขึ้นว่ะ พ่อมึงอะ บอกว่าวันๆมึงเอาแต่สร้างปัญหา
มึงอย่ามาตัดสินกูได้ปะ มึงไม่ได้รู้จักกูสักหน่อย
กูก็ไม่ได้อยากรู้จักผู้ชายสันดานแบบมึงหรอก
เด็กๆ อย่าทะเลาะกันสิจ๊ะ อย่าลืมสิ ว่าพวกเธอต้องหาให้เจอนะ ว่าใครคือกิ้งก่า
ก็เห็นเห็นกันอยู่ว่าใครเป็น
ฟูจิ ยืนยันคำตอบใช่ไหม มันก็เป็นแค่เกมสนุกสนุกนะจ๊ะ จะทะเลาะกันไปทำไม
มาสเตอร์อาจจะสนุก แต่ผมไม่สนุก
ยังไงกูก็คิดว่าไอ้ยีนเป็นกิ้งก่า คนแบบมันไว้ใจไม่ได้ ขนาดพ่อตัวเองกล้าหักหลัง แล้วพวกเราจะไม่โดนได้ไง
เราว่าฟูจิอาจจะเข้าใจยีนผิดก็ได้นะ จากเรื่องที่ยีนเล่า ฟังดูก็มีเหตุผลนะ
แล้วทำไมมึงต้องปกป้องยีนด้วยวะบิว
ก็ ก็เราเป็นเพื่อนกัน ก็ควรเชื่อใจกันปะ
มึงเองก็น่าสงสัยนะบิว นอกจากไอ้ยีนก็มีมึงนี่แหละ ที่ไม่โดนกิ้งก่าสั่งทำโทษอะ
แต่เราไม่ใช่กิ้งก่าไง เราเป็นม้าต่างหาก ฟูจิ เราไม่ใช่กิ้งก่าจริงๆนะ
จนกว่าจะหาหลักฐานได้ กูไม่ไว้ใจใครทั้งนั้น คอยดูเหอะ กูจะหาให้ได้ว่าใครมันสั่งทำโทษกูแบบนี้ มึงเอ้ยหิวใช่ไหม
เหนื่อยชิบหาย
อยากกินข้าว โห นี่เพิ่งวิ่งมาก็ให้อดอาหารแล้วเหรอ
เป็นหนึ่งไม่ได้เก็บครัวซองเอาไว้ด้วย แย่สุดๆเลย
แบบนี้มันก็ชัดแล้วปะว่าใครเป็นกิ้งก่า
ต้องให้กูบอกกี่ครั้ง กูไม่ใช่กิ้งก่า
เราก็ไม่ใช่กิ้งก่านะฟูจิ
แล้วมันจะมีเหตุผลอะไร ที่ทำให้พวกมึงสองคนไม่โดนทำโทษวะ
ในเมื่อทุกคนไม่ได้กิน เราก็จะไม่กิน
เออ กูไม่กิน
เราเชื่อยีนนะว่ายีนไม่ใช่กิ้งก่า
ทำไมถึงเชื่องั้น
ก็จากเรื่องที่ยีนเล่าเราว่าคนอย่างยีนไม่น่าเป็นกิ้งก่าได้อะเราหมายถึง เรื่องที่ยีนเผาโรงงานของพ่ออะเราไม่โทษยีนหรอกนะเราเข้าใจ
คนที่โตมาในครอบครัวดีๆแบบเธอ มันจะไปเข้าใจอะไร
ยีนรู้ได้ไงว่าครอบครัวเราดีอะพ่อของเราก็ไม่ได้ต่างอะไรจากพ่อของยีนเลยอะพ่อเราก็ฆ่าคนตายเหมือนกันอะ
พวกเรามาหาทางจบเกมนี้กันเถอะ
แล้วเราจะจบมันยังไงอะ
พวกแกบอกพวกเราได้ปะว่าพวกแกเป็นสัตว์อะไรอะ